ราคาผักล่าสุดวันนี้วันที่25เมษายน2567มะรุมปอกเปลือกวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมมะรุมไม่ปอกเปลือกวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมยอดมะขามอ่อนวันนี้240บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้งใบวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้งดอกวันนี้24บบาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีขาวแต่งผลวันนี้35บาทต่อ kg. กิโลกรัมกะหล่ำปลีม่วงวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำดอกวันนี้26บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำปลีเขียววันนี้20บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำปลีหัวใจวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมคะนต้นวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมคะนยอดวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมคะน้ฮ่องกง วันนี้ร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัมผักกาดขาวลุยวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมผักกาดเขียวปลีวันนี้14บาทต่อกิโลกรัมผักกาดหอมวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมผักกาดแก้วว ah ันนี้50บาทต่อกิโลกรัมผักกาดส้อยวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งจีนวันนี้20บบาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งไทยหรือผักบุ้งแก้ว วันนี้100บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งนาวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมผักขึ้นช,าช่ายวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมขึ้นช่ายฝรั่งวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมญี่ปุน่นวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมผักชีไทยวันนี้200บาทต่อกิโลกรัมผักชีลาววันนี้100บาทต่อกิโลกรัมผักชีฝรั่ง วันนี้70บาทต่อกิโลกรัมรากผักชีวันนี้200บาทต่อกิโลกรัมใบสะระแหน่วันนี้90บาทต่อกิโลกรัมใบกะเพราวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมใบโหระพาวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมใบแมงลักวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมใบกุ้ยช่ายเขียววันนี้40บาทต่อกิโลกรัมใบกุ้ยช่ายขาววันนี้1 6 0บบาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายเขียววันนี้90บาทต่อกิโลกรัมดอกหอมวันนี้110บาทต่อกิโลกรัมใบมะกรูดวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมใบชาพลูวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมต้นตะไคร้วันนี้14บาทต่อกิโลกรัมกระชายซอยวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมกระชายหัววันนี้60บาทต่อกิโลกรัม ค่าอ่อนวันน uh, ี้64บาทต่อกิโลกรัมค่าแก่วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมขิงซอยวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมขิงแก่วันนี้60บาทต่อกิโลกรัมขิงอ่อนวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมพริกขี้หนูสวนหอมวันนี้2 2 0ร้อบถึงสามบาทต่อกิโลกรัมพริกกะเหลียงวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมพริกกินดาเขียว วันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกกินดาแดงวันน um ี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกซุปฮอตเขียววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกซุปฮอตแดงวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมพริกขี้ฟ้าเขียววันนี้34บาทต่อกิโลกรัมพริกขี้ฟ้าแดงวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมพริกยำขาววันนี้55บาบาทต่อกิโลกรัมพริกยำเขียว วันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกยาแดงวันนี้55บาทต่อกิโลกรัมพริกหยวกวันนี้44บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเขียววันนี้80บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานแดงวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเหลืองวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมพริกชีฟ้าเหลืองวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมพริกไทยออน วันนี้ร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมถั่วฝักยาววันนี้เ0็บสิบบาทต่อกิโลกรัมถั่วพูวันนี้สองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมถั่วลันเต้าวันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมถั่วลันเตาหวานวันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัมลูกนาำเต้าวันนี้ยี่สิบหกบาทต่อกิโลกรัมบวบงูวันนี้สามสิบหกบาทต่อกิโลกรัมบวบหอมวันนี้ยี่สิบหกบาทต่อกิโลกรัมบวบเลียม วันนี้3 0บาทต่อกิโลกรัมกะเจี๊ยบเขียววันนี้48บาทต่อกิโลกรัมชาอมวันนี้25บาทต่อกรมดอกแคร์วันนี้50บาทต่อกิโลกรัมฟักอ่อนวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมฟักแกวันนี้13บาทต่อกิโลกรัมมะราคีนกวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมมะราจีนวันนี้56บาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงเด็ดขั่ว วันนี้100บาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงไม่เด็ดขั่ววันนี้90บาทต่อกิโลกรัมมะเขือม่วงวันนี้36บาทต่อกิโลกรัมมะเขือยาววันนี้34บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลายวันนี้36บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลิงวันนี้32บาทต่อกิโลกรัมมะเขือสะดิ้งวันนี้36บาทต่อกิโลกรัมมะเขือไข่เต่าวันนี้40บบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดงวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศราชินีวันนี้85บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศสีดาวันนี้54บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศเนื้อวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปาะวันนี้38บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเหลืองวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมมะละกอดิบวันนี้12บาทต่อกิโลกรัมมะละกอฮอนแลนด วันนี้20บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาเบอร์กลางวันนี้26บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาอ่อนวันนี้26บาทต่อกิโลกรัมแตงร้านวันนี้38บาทต่อกิโลกรัมแตงไทยอ่อนวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมแตงโมอ่อนวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้38บาทต่อกิโลกรัมผักกระเฉดมัดใหญ่วันนี้300บาทต่อมัดดอกสลิด วันนี้ร้อยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมผักหวานบ้านวันนี้ร้อย <net> ี well Entonces, ่สิบบาทต่อกิโลกรัมผักหวานปลาวันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัมยอดผักปลังวันนี้เจ็ดบาทต่อกิโลกรัมสายเบอร์ลอกวันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนอไม้ฝรั่งเขียววันนี้ร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมหัวไชเท้าวันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมหอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยมัดจุก วันนี้ร้อยบาทต่อกิโลกรัมแครอทไทยวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมหอมหัวใหญ่ไทยวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะนาวเบอร์เล็กวันนี้สองบาท60ตังต่อลูกมะนาวเบอร์กลางวันนี้หบาท30ตังต่อลูกมะนาวเบอ,นน 6, บอร์ใหญ่วันนี้6บาทสิตังต่อลูกเห็ดกระด้างวันนี้1้อยบาทต่อกิโลกรัมเห็ดขนขาววันนี้1้อยบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้า วันนี้80บาทตอ่อกิโลกรัมเห็ดนางรมหลวงวันนี้65บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์เล็กวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้140บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหอมสดวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูดำแห้งวันน ok ี้ร30บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทองวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมมะกรูดเบอร์ใหญ่วันนี้40บาทต่อกิโลกรัมจบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับท่านได้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกําลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับทลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ